วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงสถานการณ์ที่กำลังสร้างความปั่นป่วนไปทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่เน้นการผลิตและส่งออก เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประกาศนโยบายขึ้นภาษีศุลกากรครั้งใหญ่ ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศผู้ส่งออก โดยเฉพาะประเทศยากจน ลองนึกภาพตามนะครับ คืนก่อนที่กำแพงภาษีของทรัมป์จะมีผลบังคับใช้ คุณรูบาน่าฮัก นักธุรกิจหญิงแถวหน้าของบังคลาเทศ ถึงกับต้องเรียกประชุมฉุกเฉิน กลุ่มผู้ส่งออกรายใหญ่ เพราะพวกเขาซึ่งเป็นผู้ผลิตสินค้าให้กับแบรนด์ดังอย่าง เอช แอนด์ เอ็ม และ Dollar Tree ต่างไม่อยากเชื่อว่าสหรัฐจะปฏิบัติต่อหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกแบบนี้ พวกเขากังวลว่าภาษีใหม่จะทำลายโรงงาน และการปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวอย่างยิ่งคุณอาซานข่านชาวดูรี เจ้าของบริษัทที่มีพนักงานมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ถึงกับระบายความอัดอั้นออกมาว่า เราเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก ทำไมเราถึงต้องมารับความโกรธเกรี้ยวจากสหรัฐอเมริกาด้วย สิ่งที่น่าเจ็บปวดคือภาษีที่ทรัมป์เสนอขึ้นนั้น ส่งผลกระทบหนักที่สุดต่อประเทศที่แทบไม่มีอำนาจต่อรอง ประเทศที่ผู้คนมีรายได้เพียงไม่กี่ดอลลาร์ต่อวันและต้องพึ่งพาการขายสินค้าราคาถูกไปยังสหรัฐ ซึ่งมีเศรษฐกิจใหญ่กว่าบังคลาเทศถึง หกสิบ เท่า ยิ่งไปกว่านั้น ตลอดหลายปีที่ผ่านมา หน่วยงานช่วยเหลือของสหรัฐเอง ก็สนับสนุนให้บังคลาเทศพัฒนาประเทศด้วยการส่งออกเสื้อผ้า แต่ตอนนี้นโยบายกลับตาลปัตรไปหมด สัปดาห์ที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายครับ ทรัมป์ประกาศใช้ภาษี แล้วก็ระงับภาษีที่รุนแรงที่สุดชั่วคราว แต่เหล่าประเทศกำลังพัฒนา โดยเฉพาะในเอเชียก็ได้ตื่นขึ้นมารับความจริงอันน่าหดหู่ใหม่แล้ว ตลอด เจ็ดสิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศเกิดใหม่ Emerging Markets หลายแห่ง กลายเป็นฐานการผลิตต้นทุนต่ำให้กับผู้บริโภครายใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐ แต่ทรัมป์กำลังทำลายโมเดลนี้ลง อย่างในเวียดนาม การขู่ขึ้นภาษีถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าส่งออกไปสหรัฐ ก็สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโรงงานในฮานอยและโฮจิมินห์ซิตี้เลยทีเดียว แม้ว่าตอนนี้ประเทศส่วนใหญ่จะได้รับการผ่อนผันไปอย่างน้อยอีก เก้าสิบ วัน แต่นักวิเคราะห์ก็มองว่านี่เป็นเพียงการยืดเวลาประหารเท่านั้น พวกเขายังคงอยู่ในแดนประหาร และประธานาธิบดีคนนี้ก็พร้อมจะเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลา การที่ทรัมป์เล่นเกมแข็งกร้าวกับประเทศยากจนที่ผลิตสินค้าที่ไม่ใช่แม้แต่ยุทธปัจจัยสำคัญอย่างเสื้อผ้าหรือรองเท้า ไม่ได้มีการผลิตสินค้ายุทธปัจจัยสำคัญ อย่างเซมิคอนดักเตอร์หรือแร่หายากด้วยซ้ำแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมจะเดิมพันกับการพัฒนาและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่สร้างมานานหลายสิบปี เพียงเพื่อลดการขาดดุลการค้า หลายประเทศในแอฟริกาพึ่งพาการเข้าถึงตลาดสหรัฐโดยปลอดภาษีมานาน บางประเทศอย่างปากีสถานหรือศรีลังกา ก็ต้องพึ่งพา ไอ เอ็ม เอฟ หรือเผชิญกับสงครามและความขัดแย้งอยู่แล้ว หนึ่งในประเทศที่ทรัมป์เล็งเป้าภาษีสูงสุดคือเลโซโท ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในแอฟริกาเจ้าหน้าที่ที่นั่นเขาเตือนว่าเศรษฐกิจอาจล่มสลายได้เลย ถ้านโยบายนี้ถูกนำมาใช้จริง ที่พนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชา คุณซูซัมนัง วัย สี่สิบห้า ปี เขาเป็นพนักงานโรงงานคนหนึ่งครับ เขาบอกว่าเขารู้สึกสิ้นหวังเลยครับ เงินเดือนราว สองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดพัน บาท ส่วนใหญ่หมดไปกับการดูแลครอบครัวและผ่อนมอเตอร์ไซค์ เธอไม่มีทางเลือกอื่นเลย ถ้าหากตกงานกระทันหัน เธอบอกว่าไม่รู้เลยครับว่าจะทำอย่างไรต่อไป แต่ในขณะที่สหรัฐสร้างความไม่แน่นอน คนที่กำลังรอคอยโอกาสอยู่ ก็คือจีนนั่นเองครับ จีนทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์สร้างท่าเรือและทางรถไฟในประเทศยากจน แลกกับการสนับสนุนทางการเมือง และตอนนี้ก็พร้อมจะฉวยโอกาสจากความโกลาหลนี้ เพื่อกระชับความสัมพันธ์การค้า มีรายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง มีกำหนดการพบปะผู้นำในกัมพูชา เวียดนาม และมาเลเซียด้วย นักวิเคราะห์จากสถาบันบรูกิงส์ชี้ว่ากว่าทศวรรษที่วอชิงตันชี้ไปที่การข่มขู่ การละเมิดกฎหมาย และการปฏิบัติทางเศรษฐกิจที่ไม่เป็นธรรมของจีน แต่ตอนนี้สหรัฐกำลังเสี่ยงที่จะถูกกล่าวหาในเรื่องเดียวกันเสียเอง ในกัมพูชาเอง ตอนแรกเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ยังไม่เชื่อว่าภาษี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเกิดขึ้นจริง เพราะประเทศส่งออกแต่สินค้าราคาถูก ใช้แรงงานเข้มข้น แต่พอทำเนียบขาวเอาจริงก็เกิดความโกลาหล มีการหารือถึงวิธีการเจรจากับสหรัฐ แต่ก็กังวลว่าเสียงจะไม่ดังพอ เพราะเคซี่บาร์เน็ตประธานหอการค้าอเมริกันในกัมพูชาบอกว่า กัมพูชาแทบไม่ได้ซื้อสินค้าอเมริกันเลย สินค้านำเข้าหลักอย่างหนึ่งก็คือรถยนต์มือสอง พวกเขาไม่มีกำลังซื้อรถใหม่จากสหรัฐด้วยซ้ำ พอทรัมป์ประกาศระงับภาษีส่วนใหญ่ชั่วคราว เหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ วงเล็บครับ ยกเว้นจีนนะครับ ทุกคนก็เหมือนจะโล่งอก แต่ก็เกิดความวุ่นวายเรื่องโลจิสติกส์ โดยมีตัวแทนจากบริษัทขนส่งในพนมเปญเล่าว่า ลูกค้าชาวอเมริกันรีบระงับการขนส่งตอนเช้า แต่พอรู้ข่าวผ่อนผัน เขาก็เปลี่ยนใจทันที โดยความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้ คาดว่าจะส่งผลกระทบให้ค่าใช้จ่ายโลจิสติกส์พุ่งสูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้ครับ ห่วงโซ่อุปทานที่โดนกระทบเหล่านี้ มันไม่ได้อยู่ดีๆเกิดผุดขึ้นมาแบบสุ่มนะครับ ตลอดหลายทศวรรษ พิมพ์เขียวสำหรับประเทศยากจนที่จะร่ำรวยขึ้นคือ ย้ายจากการเป็นเศรษฐกิจเกษตรกรรม ไปสู่เศรษฐกิจโรงงานอุตสาหกรรม แล้วเขาก็ต้องหาตลาดอุตสาหกรรมเฉพาะกลุ่ม หลังจากนั้นก็ผลิตขายสินค้าไปทั่วโลก โมเดลนี้ช่วยให้คนหลายร้อยล้านคนในจีน และประเทศอื่นๆ หลุดพ้นจากความยากจน และเมื่อความสัมพันธ์ของสหรัฐและจีนตึงเครียด กลยุทธ์ China Plus One ก็กระจายความมั่งคั่งไปยังเวียดนาม ที่ผลิตรองเท้าให้ไนกี้ สร้างงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทำให้ผู้บริโภคอเมริกันได้สินค้าราคาถูกลง เศรษฐกิจเวียดนามกว่า หนึ่งในสี่ เขาพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐเลยครับ แต่ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ผลตอบแทนจากโมเดลเน้นส่งออกก็เริ่มลดลง เพราะว่าระบบอัตโนมัติเข้ามาทดแทนมากขึ้น รวมถึงเงินเฟ้อซ้ำเติมในช่วงหลังโควิด และประเทศร่ำรวยต่างๆ เริ่มมีการสร้างนโยบายที่ปกป้องการค้าและปกป้องอุตสาหกรรมตัวเอง และที่ชัดเจนเลยก็คือมาตรการของทรัมป์ ซึ่งดูเหมือนว่าเขากำลังจะสร้างกำแพงภาษีที่ใหญ่และสูงที่สุดในรอบศตวรรษ ก็เหมือนจะเป็นการตอกตะปูปิดฝาโลงของโมเดลเน้นส่งออกของประเทศเหล่านี้ไปเลยครับ คุณดานี่โรดริก นักเศรษฐศาสตร์จาก ฮาร์วาร์ด บอกว่าภาษีเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้าย ซึ่งจะทำให้ประเทศกำลังพัฒนาเหล่านี้ต้องการยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อพัฒนาประเทศต่อไป ในบังคลาเทศที่ส่งออกเสื้อผ้าไปสหรัฐมูลค่ากว่า แปดพัน ล้านดอลลาร์เมื่อปีที่แล้ว หรือราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศเขาเลยครับ ในตอนนี้ผู้ส่งออกกำลังเจ็บปวดอย่างหนัก บางรายบอกว่าผู้ซื้อชาวอเมริกันเรียกร้องให้บริษัทบังคลาเทศรับภาระภาษี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะกำไรน้อยมาก มิหนำซ้ำในอุตสาหกรรมเดียวกัน มันดันเกิดสงครามราคาตัดราคากันเองเพื่อแย่งลูกค้าในตลาดอื่นๆ เช่นยุโรป โดยคุณรูบาน่าฮักที่เราพูดถึงกันไปในต้นเรื่อง เขาเล่าเพิ่มเติมว่าลูกค้าสเปนยกเลิกออเดอร์เสื้อเชิ้ตผ้าฝ้ายหลายแสนตัว เพราะซัพพลายเออร์ในกัมพูชาเสนอราคาที่ถูกกว่าเพียงเล็กน้อย โดยเธอย้ำว่าผู้ซื้อสามารถเปลี่ยนไปสั่งที่อื่นได้เสมอ แม้ว่าที่ใหม่เขาจะถูกกว่าเราแค่เซนเดียวก็ตาม บทเรียนจากความผันผวนนี้ทำให้หลายธุรกิจเริ่มคิดทบทวน ผู้ประกอบการบางรายอย่างคุณซิมไทฮาเฟือง เจ้าของโรงงานสองแห่งในเวียดนามใต้ ที่เคยเจ็บตัวจากวิกฤตการเงินในปี สองพันแปด ก็ได้ลดการพึ่งพาตลาดอเมริกาเหนือ และหันไปหาลูกค้าในรัสเซีย ยุโรป และออสเตรเลียมากขึ้น เพื่อพยายามกระจายตลาด แต่การหาลูกค้าใหม่ในโลกที่สินค้าอุตสาหกรรมราคาถูกล้นตลาดอยู่แล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ซี อี โอ ของ Fazal Cloth Mills ในปากีสถาน ซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกไปสหรัฐของประเทศเขาคือสิ่งทอ คุณ ซี อี โอ เขากล่าวว่า มันไม่มีประเทศไหนหรอกครับที่ขาดแคลนสิ่งทอ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผู้ผลิตที่จะหาตลาดใหม่ หาลูกค้าใหม่เจอ โดยใช้เวลาอันสั้น คำถามคือ ผลกระทบจากภาษีนี้จะช่วยเสริมอำนาจทางภูมิรัฐศาสตร์ของจีน หรือจะผลักดันธุรกิจไปทางจีนมากขึ้นหรือไม่ นักวิเคราะห์จาก Eurasia Group เตือนว่า สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนอาจทำให้สินค้าราคาถูกจากจีนทะลักเข้าสู่ภูมิภาคอื่นๆมากขึ้น ซึ่งอาจกระทบธุรกิจท้องถิ่นในประเทศเล็กๆได้เช่นกัน แต่สำหรับคนงานรากหญ้า การถกเถียงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์เหล่านี้ยังดูห่างไกลครับ ตลอดสัปดาห์ที่ตึงเครียดเต็มไปด้วยคำว่าภาษีและการเมือง โรงงานทอผ้าในบังคลาเทศเขาก็ยังต้องเดินเครื่องเต็มกำลัง ที่โรงงานของ เออร์มี่กรุ๊ป แถวชานเมืองของกรุงธากา คนงานหลายร้อยคนกำลังป้อนผ้าเข้าจักรเย็บผ้า หนึ่งในนั้นคือ เชอร์รี่ อัคเทอร์ วัย สามสิบ ปี เธออยู่แผนก คิว ซี แล้วเธอก็ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว เจ็ด ชีวิต ร่วมกับสามีของเธอครับ เธอบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปกับบังคลาเทศ แต่รู้ว่าทุกคนคงต้องทำงานหนักขึ้น เร็วขึ้น และนานขึ้น เพื่อชดเชยธุรกิจที่หายไป ปากท้องของเธอขึ้นอยู่กับงานนี้ เธอไม่คิดว่าผู้ซื้อจะยอมจ่ายภาษีเพิ่ม และเธอก็กังวลและเป็นห่วงเกี่ยวกับผลกระทบของเรื่องนี้อย่างมาก แม้จะทำอะไรไม่ได้มากก็ตามครับ นี่คือภาพสะท้อนของความเปราะบางของห่วงโซ่อุปทานโลก และผลกระทบที่นโยบายของประเทศมหาอำนาจเพียงประเทศเดียว สามารถสร้างความปั่นป่วนให้กับชีวิตผู้คนนับล้านในประเทศที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ สถานการณ์ยังคงไม่แน่นอน และเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไป ว่าทิศทางการค้าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร